บ่อน้ำเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ เป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต น้ำเราเอาไว้ใช้ แล้วก็ยังได้พลังงาน พลังแห่งจิตวิญญาณ หากจะประสงค์สิ่งใด ก็อธิษฐาน แล้วก็โยนเหรียญ ฟังเสียงเหรียญที่กระทบกับน้ำ อธิษฐานสิ่งใดไป ก็จะได้สมปรารถนา เขาถึงเรียกว่าบ่อน้ำสมปรารถนา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นความเชื่อระดับสากล คือไม่ใช่เฉพาะทางเอเชีย แม้กระทั่งตะวันตกก็มีความเชื่อ ย้อนไปในสมัยคริสตศตวรรษที่สิบสี่ ชาวยุโรปนิยมสร้างบ่อน้ำ แล้วแล้วก็ให้ใช้กัน เหล่าบรรดานักบุญ ก็ก็จะสนองความต้องการของผู้ที่อธิษฐานถึง หรือวิงวอน หรือร้อง เป็นน้ำสู่ สู่ถึงสวรรค์ได้ ให้อธิษฐาน ก็เลยหายสงสัยว่า ไม่ว่าจะดูภาพยนตร์หรือที่ใดๆก็แล้วแต่ ก็จะเห็นบ่อน้ำเสมอๆ กระทั่งบ่อน้ำสาธารณะ อย่างเนี้ยขนาดในจานกระเบื้อง ก็จะเป็นภาพวาดบ่อน้ำอยู่หน้า หน้าที่พักอาศัย เป็นทิวทัศน์ที่ถูกฮวงจุ้ยของชาวเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น หรือชะแม้กระทั่งคนไทย สมัยก่อนก็มีบ่อน้ำไว้หน้าบ้าน แต่ตอนหลังก็ลดความนิยมนี้ไป เพราะว่ามีระบบน้ำประปาใช้แล้ว